ซีรีส์แคมเปญบัญชีเงินฝาก ธนาคารกรุงไทยนะครับ ออกแคมเปญเงินฝาก Krungthai Zero Tax Max นะครับ ดอกเบี้ยสูงปลอดภาษี ดอกเบี้ยสูงสุด สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ มีเลือกฝากได้เลยตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เดือน สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สามสิบหก เดือน สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และ สี่สิบแปด เดือน สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยรายละเอียดการฝากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครสนใจเงินฝากปลอดภาษีนะครับ แล้วก็เริ่มฝากขั้นต่ำเพียง หนึ่งพัน บาทก็ลองติดตามรับชมกัน จุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะครับ เงินฝากปลอดภาษีรับดอกเบี้ยเต็มๆ เมื่อปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดสามารถฝากได้โดยการตัดบัญชีอัตโนมัตินะครับ เงินฝากปลอดภาษีเลือกฝากได้ตามใจไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ย สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือน อัตราดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่สิบแปด เดือน อัตราดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในแผนการออมแต่ละแผนเนี่ยนะครับ มันมี limit นะครับในการเปิดบัญชีอยู่ โดย ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ สามารถเปิดบัญชีได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขั้นต่ำ สูงสุดไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ระหว่างนี้นะ ได้ดอกเบี้ย สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนนะครับ แผนนี้เปิดได้ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ได้ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือนนะครับ แผนนี้เปิดได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท อัตราดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เงินฝาก เอ่อ เงินฝากปลอดภาษีนะครับ ฝากขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ฝากเท่ากันทุกเดือนนะครับ สูงสุดก็ตาม limit ที่พูดไว้นะครับ ในสไลด์ก่อนหน้า โดยฝากเท่ากันทุกเดือนหมายความว่าอย่างไรนะครับ หมายความว่าถ้าคุณเริ่มต้นเปิดบัญชีนะครับ ฝาก สองพัน บาท คุณก็ต้องฝาก สองพัน บาทเป็นระยะเวลานะครับ ตามแคมเปญตามแผนการออม อย่างเช่น เลือกฝาก ยี่สิบสี่ เดือนก็ต้องฝาก สองพัน บาทตลอด ยี่สิบสี่ เดือน หรือจะฝาก สองหมื่น บาทนะครับ ก็ต้องฝาก สองหมื่น บาททุกเดือนเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ไปเรื่อยๆ จนครบนั่นเอง โดยขาดฝากได้ไม่เกิน สอง ครั้งนะครับ ถอนก่อน สาม เดือนธนาคารไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ย แต่ถ้าเกิดฝากเกิน สาม เดือนขึ้นไป แต่ฝากไม่ครบตามแคมเปญนะครับ อย่างเช่นไม่ครบ ยี่สิบสี่ เดือน ไม่ครบ สี่สิบแปด เดือน ไม่ครบ สามสิบหก เดือนนะครับ ตามที่เลือกไว้อะก็ถือว่าผิดเงื่อนไขนะครับ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยนะครับ เป็นดอกเบี้ยออมทรัพย์นะครับ และหักภาษีในที่จ่ายด้วยนะ ผู้ฝากนะครับ เงินปลอดภาษีสามารถเปิดบัญชีออมรายเดือนปลอดภาษีได้เพียงบัญชีเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับ เอกสารการเปิดนะครับ บัตรประจำตัวประชาชน สมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุนะครับกรณีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ไม่สามารถอ่านข้อมูลได้ก็สามารถใช้เอกสารอื่นนะครับ อย่างเช่นสำเนาทะเบียนบ้าน หรือบัตรที่ออกโดยหน่วยงานรัฐนะครับ ที่มีรูปถ่ายพร้อมระบุเลขประจำตัวประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะครับ เช่น บัตรประจำตัวข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานองค์การของรัฐ หนังสือเดินทาง พาสปอร์ตต่างๆนะครับ ใบอนุญาตขับรถก็สามารถใช้ ไปเปิดบัญชีได้นะแต่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนดีกว่านะครับก็ลองดูนะเตรียมเอกสารไปให้พร้อม นะครับสรุปออมเท่ากันทุกเดือนได้ดอกเบี้ยเต็มๆขาดฝากไม่เกินสองครั้งนะครับไม่ถอนก่อนหรือนะครับหลังสามเดือนนะครับเลือกออมยาวนะครับกับบัญชีเดี่ยวนั่นเองนะครับคราวนี้ในกรณีที่คุณฝากประจำและกลัวลืม วิธีทริคง่ายๆของผมก็คือการตัดบัญชีแบบอัตโนมัติทุกเดือนนะครับคือคุณต้องมีบัญชีออมทรัพย์ทั่วไป นะครับของธนาคารกรุงไทยนะครับหนึ่งบัญชีไว้สำหรับที่จะตัด เงินนะครับเข้าบัญชี ปลอดภาษีนะครับอย่างเช่นคุณตั้งไว้ตัดเดือนละ สามพัน ทุกเดือนนะครับเริ่มแรกคุณไปเปิดบัญชีก่อนนะเปิด สามพัน ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ทำเรื่องให้เขาทำการตัดอัตโนมัตินะครับอย่างเช่นไปเปิดวันที่ห้าก็ตัดทุกวันที่ห้า คุณก็ไม่ต้องทำอะไรเลยคุณก็ ปล่อยเซอร์เลยเดี๋ยวมันตัดให้แต่ต้องมีเงินอยู่ในบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปนะคือต้องเอาเงินไปใส่ไว้นะไม่ใช่ว่าเปิดแล้วไม่มีเงินไปใส่เนี่ยเขาตัดไม่รู้จะเอาอะไรตัดนะมันก็ถือว่าผิดเงื่อนไขมันตัดไม่ได้เพราะนั้นเราต้องมีเงินเอาไปกองไว้ก่อนนะครับในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นั้นแล้วก็ให้เขาตัดทุกเดือนนะแค่นี้ก็จะหมดปัญหาเรื่องการลืมเพราะบางทีเนี่ยถ้าเราเปิดอย่างเช่นเปิดสี่สิบแปดเดือนอ่ะโอ้โหสี่สิบแปดเดือนมันสี่ปีมันนานเกินมันนานเกินจนลืมเลยนะอาจจะลืมได้เลยนะเพราะนั้นเปิดก็ให้มันตัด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 ก็จบนะครับนะก็ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้วกลับมาพบกับซีรีส์เกี่ยวกับบัญชีเงินฝากนะครับในทุกๆวันเดี๋ยวเราคงมาพูดคุยกันนะครับในประเด็นเงินฝากต่างๆจากสถาบันทางการเงินต่างๆก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมี รายละเอียดนะครับ เอกสารราชการปลอมนะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับ อันดับแรกโทรมาก่อนนะ พยายามนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับ พยายามแอบอ้าง ไม่เชื่อนะครับ แล้วถ้ามันให้โหลดอะไร ไม่โหลดนะครับ ถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไร ไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับ ให้ตั้งสตินะครับ แล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับ เรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับ ต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับ หรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับ ไม่เชื่อ ไม่คลิก ไม่โอน ไม่โลภนะครับ คุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อย่าหาทำนะครับ ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับ เมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับ อ้าง อ้างนู่นอ้างนี่ อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่ อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับ พยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จัก แม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับ อย่าสแกนใบหน้า สงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ ปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับ ปรึกษาลูกก่อนนะ อย่าทำตาม